Are you ready?
นั่นมันรถเรากับแม่นี่นะ
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เธอสองคนหยุดเดี๋ยวนี้
พี่โอ รถใครไม่รู้ว่าดูดิโคตรสวยเลยอะเรานั่งพักข้างหลังดีไหม
เฮ้ย ไม่อย่าเลยมันไม่ดี
โอ้
มันไม่ดีเลยไม่อย่านั่งนะเข้าใจไหม
พี่หยกจะว่าไปนะเรามาเปิดเพลงเต้นกันดีไหมเจ้าของเขาไม่อยู่หมู่บ้านนี้ก็เหมือนไม่มีใครออกมาข้างนอกเลยอะ
พอจะอยู่ในบ้านก็ได้และอีกอย่างโทรศัพท์พี่ลืมไว้ที่บ้านอ่ะ
อดเลย
งั้นเอางี้ ไม่ล้อเต้นเลยเดี๋ยวพี่ทำเสียงให้
เสียงอะไร
พี่ฝึ กมาเอง
เออได้ เฮ้ยพี่เอาขึ้นมาวันนี้แล้ว
Put your hands up, boy.
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
Put your hands up, boy. Put your hands up, boy. Put your hands up, boy. Are you ready?
ชัวร์เลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นวัยรุ่นสองคนมันทำอะไรน่ะ เฮ้ย นั่นมันรถเรากับแม่นี่นะ ไปเรียกแม่ดีกว่าไม่ไหวแล้ว
Boy, are you ready?
แม่นั่นไงแม่
ไหนไหนไหนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เธอสองคนหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
โอ๊ยอะไรคะ
เธอมาเล่นบนรถฉันทำไมเนี่ย
โอ๊ย
เอ้ารถป้าครับ
รถป้าเหรอคะ
ใช่ไงเธอใครอนุญาตให้เธอมาเล่น
อ๋อ
ขอโทษค่ะคือเมื่อ
ใช่
คือพวกผมเมื่อยครับเลยมานั่งเล่นนั่ง
กี้ หนูเดินมาเมื่อยค่ะก็เลยมานั่งตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
หยุดค่ะแม่คะไม่จริงค่ะ พี่เขามาเคาะรถแล้วก็มาเต้นบนรถอะค่ะรถขยับขยับขยับแรงมาก
โอ
ผมไม่ได้ทำ
เลย
้ทำไมเธอทำแบบนี้เนี่ย
เลย
โอ้
ผมไม่ได้ทำเลยจริงๆ
ถ้ามันบุบมาเสียหายมาเธอจะรับผิดชอบได้ไหม
ขอโทษค่ะป้า
อ๋อผมไม่ได้ทำเลยครับ
ขอโทษค่ะคุณป้าเดี๋ยวหนูไปก็ได้ค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
เนี่ยเป็นรอยเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปบอกเขาบอกทำไม
พี่หยกมันต้องบอกแล้วเขารู้ความจริงแล้ว
สรุปมันยังไงเนี่ยมันเล่นรถฉันทำไม
อ๋อขอโทษค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่หยกไปดูขอโทษ
ไปเลยครับไม่ไปละไม่ไป
อะไรเนี่ยโอ้ย ขอโทษค่ะ
วัยรุ่นสมัยนี้มันเป็นไงเนี่ยน้องเกล
ไม่ดีเลยนะคะ
น้องเกลอย่าทำเป็นตัวอย่างนะลูกดูไว้นะเนี่ยห้ามไปเล่นทำรถคนอื่นอย่างนี้ไม่ดีนะลูกนะเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ แต่อันนี้รถเราเล่นได้ใช่ไหมคะแม่
ได้เลยค่ะเพราะเราเป็นเจ้าของรถเนาะ
โอเคค่ะ แดนเซอร์แม่ร้องเพลงค่ะ
เอาเต็มที่เลยลูก เอาเต็มที่เลยลูก น้องๆหนูๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะคะห้ามไปเล่นรถของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะเข้าใจไหมคะถ้าเกิดของเขาเสียหายมาเขาจะแจ้งความได้นะคะเข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
โอเคเก่งมากไปกลับบ้านเรา